สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องแม็คโคซิ่งกันต่อนะครับวันนี้ครับมาวางท่ออยู่ที่วางท่อนะครับ อยู่ที่ไอ้ บ้าน ไม่แน่ใจครับอยู่อำเภอภูสิงห์ครับ แถว นี่ครับ ฮันนีมูนรีสอร์ทครับ ภูสิงห์ครับ วางท่อครับท่อ60ครับวันนี้ ขอขอบคุณนลมค้าวัสดุครับที่ไว้ใจทีมงานของแมคโครซิ่ง คันของเรานะครับ นี่ก็มาหากินแถวนี้แหละครับ อำเภอภูสิงห์นะครับ สนใจใช้บริการก็ติดต่อมาครับ เบอร์โทร 0837373728 ครับเขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์ศรีรัตนะไพรบึง วังหินไปได้ไปครับ เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะไปขุดร่อง โคกหนองนาครับเพราะว่าอยากจะทำโคกหนองนาแถว ตำบล น่าจะ ดองกระเม็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ช่วงนี้งานก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ทำตามเนื้อครับ ครับ จะเสร็จแล้วครับ